กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนไม่พลาดตอนต่อไป หรือกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พริมรินอ่านให้ฟัง หากฟินสุดๆ ช่วยค่ากาแฟเป็น Super Thanks ก็ได้ค่ะ ต้องการซื้อ Ebook หรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด NC สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ
เรื่อง ประธานบริษัทนี้ฉันเคย one night ตอนที่ 13 ท่านประธาน ยามบ่าย ฝนยังคงตก และมีทีท่าว่ายังจะตกไปอีกนาน ซ้ำแรงขึ้น อีธานเอนกายนั่งพิงโซฟาตัวยาว ทอดมองทะเล ถูกสายฝนกระหน่ำมือสีเข้ม ลูบศีรษะคนร่างเล็ก ที่ใช้ตักเขาหนุนนอนแทนหมอนมานานราวชั่วโมงกว่าแล้ว นานๆครั้ง เขาจะได้พัก ผ่อนคลายอารมณ์เช่นนี้ เสียงโทรศัพท์ระบบสั่นดังขึ้น อยู่บนโต๊ะเตี้ยตรงหน้า เขาเหลือบสายตามองก่อนโน้มร่างลงหยิบ ครับแม่ อีธาน เจ้าวลันบอกว่าลูกไปภูเก็ต ครับ ไปทำไมกันลูก พักผ่อนครับแม่ แล้วนี่คิดไว้หรือยังจะกลับอเมริกาเมื่อไหร่ แม่ครับ แม่ส่งผมมาดูแลบริษัทที่เมืองไทยไม่ใช่หรอครับ ใช่ แต่ว่าดูเหมือนลูกจะดูแลเรื่องอื่นด้วย อีธานก้มหน้าลงมองร่างระหงที่นอนขดตัวตะแคงหน้าเข้าหาร่างแกร่ง จึงเอามือลูบผม ปัดออก จนมองเห็นพวงแก้มและตาขยุกขยิก ดูท่าจะตื่นแล้วแต่แกล้งหลับ ครับ ก็นิดหน่อย พูดแบบนี้แสดงว่าคงเป็นข่าวดี ผมยังไม่แน่ใจครับแม่ เท่านี้ก่อนนะครับ โอเค แม่ไม่กวนแล้ว ไว้โทรหาใหม่วันหลัง รักลูกนะอีธาน ครับ ผมก็รักแม่ครับ เขาวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะที่เดิม จึงค่อยเอ่ยขึ้น ตื่นแล้วนี่คนขี้เศร้า ใครบอก เดียยังหลับตาอยู่เลย หลับตา ปากนี้ช่างพูดนะ แล้วหายปวดหัวหรือยัง ยังเลย แต่ตอนนี้เดียหิวอีกแล้ว อะไรกัน มื้อเที่ยงเพิ่งกินไปนะ แหม ท่านประธาน เด็กกำลังกินกำลังโต ต้องเห็นใจหน่อยสิคะ ไหนกำลังโตมาดูหน่อยสิโตขึ้นจริงหรือเปล่า ซินเดียลืมตาขึ้นทันใดเมื่อได้ยินพลิกร่างตั้งท่าจะลุกขึ้นพลันมือแกร่งดันไว้ให้นอนต่อ จะรีบไปไหนกัน ใช้ตักเขาเป็นหมอนมาตั้งนานสองนาน นี่ไม่คิดจะให้ค่าจ้างเลยหรือไง ค่าจ้าง ซินเดียดวงตาลอกแลกจากเดิมแรกเริ่มเมื่อเช้าคิดเอาเองว่าจะรับมือผู้ชายตรงหน้านี้ได้แต่พอถึงเวลาเข้าจริงๆกลับอยากถอนตัว ฉัน เดียยังแฮงน่ะ ท่านประธานไม่เห็นใจเดียบ้างหรอ คนร่างเล็กกว่าใส่น้ำเสียงอ้อนสุดอีธานฟังแล้วยกยิ้มสาวตัวแสบกำลังคิดหาวิธีเอาตัวรอด คิดหรือว่าผมจะตกหลุมพรางอีกครั้งเดีย เปล่าใครคิดจะทำแบบนั้นกันไม่มี รอยยิ้มของชายร่างโตด้านบนคลี่ยิ้มกว้างสุด ในตาพราวขณะกวาดสายตามองเธอทำให้ดวงใจเล็กในอกซ้ายยิ่งรัวแรง ค่าจ้างแค่จูบเท่านั้นไม่นานหรอก ไม่นาน แน่นะ อีธานเพียงยิ้มแล้วโน้มหน้าแกร่งคมสันลงก่อนหยุดนิ่งเมื่อเฉียดใกล้สบตาหวานคมที่มองเขาอย่างหวาดระแวงแล้วหลุบตามองริมฝีปากกระจับเขาเคลื่อนหน้าต่ำลงเรื่อยๆกระทั่งปากหนาประกับลงหลังมือคนร่างเล็กเมื่อซินเดียรีบยกขึ้นปิดปากตัวเองดวงตายังเบิกกว้างแล้วกลิ้งตัวลงจากโซฟาถอยหลังจนขาชนอ่างจากุชชี่ อะไรกันไม่รู้ว่าเดียอยากอาบน้ำแต่ฝนกำลังตก ถ้าลงอ่างตอนนี้จะไม่สบาย เปล่าไม่ใช่ เดียฉัน ซินเดียไม่รอช้าเมื่ออีธานลุกขึ้นยืนเช่นกันพร้อมสาวเท้าเดินหน้าร่างระหงรีบวิ่งเข้าห้องทันทีแล้วปิดประตูระเบียงปิดได้ทันก่อนที่คนร่างโตจะก้าวขึ้นห้องพัก เดีย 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 เสียงเรียกของอีธานทุ้มกร้าวและดังขึ้นเรื่อยๆพร้อมกำปั้นที่ยังทุบประตูกระจกเธอก้าวถอยหลังอีกสองก้าวมองหน้าแกร่งที่คล้ายใกล้ระเบิดอารมณ์จึงรีบเลื่อนปิดม่าน ซินเดียหมุนตัวกลับแผ่นหลังสะเทือนจากแรงทุบกระจกจนสะดุ้ง แล้วไง ขังเขาไว้แล้วเอาไงต่อ อีธานเงียบเสียงลงไปแล้ว เธอจึงเดินออกห่างผ้าม่าน วิ่งตรงไปยังตู้เสื้อผ้า หยิบกระเป๋าออกมา โยนทุกอย่างเข้ากระเป๋ารวดเร็ว กวาดเครื่องสำอางหล่นโครมคราม แล้วมองตัวเองในกระจกก่อนสบถออกมา ไอเดียแกยังใส่เสื้อกล้ามกางเกงขาสั้น เดินย้อนไปยังกระเป๋า รูดซิป ควานมือหยิบชุดมั่วๆออกมา เป็นเดรสผ้าแบรนด์ดัง แล้วเปลี่ยนเดี๋ยวนั้น วางทุกอย่างลงกระเป๋า รูดซิป จากนั้นพาตัวเองไปยังประตูห้องพัก เหลียวกลับไปมองประตูระเบียง ที่เสียงคนร่างโตเงียบไปอย่างน่าประหลาด ไม่มีเวลาแล้วเดีย รีบไป เธอสะบัดหน้ากราบเก้าที มือเล็กลากกระเป๋าใบโต เปิดประตูออกกว้าง แล้วพันสะดุ้งสุดตัว หน้าซีดทันควัน จะรีบไปไหนกันเดีย อีธานยืนพิงกรอบประตู ใช้มือขวางไว้ แล้วก้มหน้าลงมอง ดวงตาวาวโรดโกรธจัด เดีย เพียง เดียขอโทษ ท่านประธาน ไว้ อีธานกระแทกประตูปิดตามหลัง แล้วย่างสามขุมเข้าหา คนที่เดินถอยหลังไปเรื่อยๆเช่นกัน ด้วยดวงตาเบิกกว้าง ใจคอคุณทำด้วยอะไรเดีย ครั้งที่แล้วจับผมแก้ผ้าแล้วมัดไว้ คราวนี้ขังผมไว้ที่ระเบียงแล้วชิ่งหนี เปล่า เดียไม่ได้แก้ผ้าคุณนะ ยังไงคุณต้องแก้ผ้าอยู่แล้ว คิ้วเข้มกระตุกทันทีเมื่อได้ยิน ร่างแกร่งยังสาวเท้าเดินตรงเข้าหาร่างอรชร ที่ดูเหมือนทำสีหน้าหวาดกลัวขึ้นมาบ้างแล้ว อีธานไม่คาดมาก่อนว่า สาวตรงหน้า เจ้าเล่ห์และทำได้ทุกอย่างขนาดนี้ ถามจริง คุณทิ้งผมไว้นอกระเบียง แล้วยังไง คุณจะไปบอกพนักงานโรงแรมให้มาช่วยเปิดให้อย่างนั้นสิ หรือว่าผมต้องรอคุณเช็คเอาท์ แล้วพนักงานทำความสะอาดจะเห็นเอง คุณคิดว่าจะรอดมือผม เปล่า ไม่ใช่ อีธาน ใจเย็นนะคะ ใจเย็น เขาเสียงดังขึ้นจนเกือบตะคอก ส่งมือลงหัวเข็มขัดรูปตัวเอส แล้วรูดออกจากขอบกางเกงยีน พันเข้ากับฝ่ามือ ตอนแรกว่าจะยกโทษให้ แต่อย่างคุณคงไม่มีวันเข็ดถ้าไม่ได้เจอของจริง ครั้งที่แล้วมัดผมไว้ยังไงนะ มัด ซินเดียสอดสายสายตามองทางหนี แต่คนร่างโตรู้ทัน ขยับตัวขวางอีกครั้ง เดีย หันหลัง แม้น้ำเสียงที่ใช้ราบเรียบ แต่ซินเดียสัมผัสได้ถึงความกราดเกรี้ยว เธอหลับตาลง สูดลมหายใจ แล้วยอมจำนนแต่โดยดี อีธานชะงักร่าง ยามเห็นซินเดียผ่อนลมหายใจออกมาแล้วหันหลัง พลางไขว้มือส่งมาด้านหลังอย่างยินยอมพร้อมใจ ทำแบบนี้ก็ใช่ว่าจะทำให้ผมหายโกรธนะเดีย เดียรู้ค่ะ เดียผิดเองที่ทำกับคุณแรงไปหน่อย แต่อีธาน คุณเองก็มีส่วนผิดนะ ร่างสูงใหญ่ขยับเข้าใกล้ สัมผัสมือนุ่มรวบเข้าหากัน มัดด้วยเข็มขัดเส้นเดิมที่เธอเคยมัด ดึงจนแน่ใจว่ามือเรียวนุ่มนี้จะไม่หลุดออกมา ผมยอมรับ เรื่อง ประธานบริษัทนี้ ฉันเคยวันไนท์ ตอนที่ 14 NC ซินเดียนิ่งอึ้งไป เมื่อได้ยินเสียงทุ้ม ยอมรับผิดตามที่เธอกล่าวหา ต้องการเอี้ยวตัวกลับไป หากแต่มือแกร่ง ยังดันให้เธอยืนหันหลัง แล้วรูดซิปชุดเดรสบางเบาสีพื้น ลงถึงกลางหลัง ปลดตะขอเสื้อใน แล้วจึงค่อยจับเธอหมุนกลับมา แต่ผมมันเป็นผู้ชายเห็นแก่ตัว อยากได้และต้องได้ นิ้วเย็นแกร่งแข็ง ไต่ลาดไหล่ตามขอบสายเสื้อชุดเดรส แล้วค่อยเกี่ยวเลื่อนลง ผมว่าเรากำลังมีปัญหา ผมมัดมือเดี่ยวไว้ด้านหลัง แล้วตอนนี้เราจะเอาชุดเดรสออกได้ยังไง ถ้าไม่แก้มัด ซินเดียก้มลงมองตัวเอง แล้วเห็นจริงอย่างที่อีธานพูด ตอนนี้ชุดคาอยู่ที่หัวไหล่ ถ้าเลื่อนลงคงพ้นแค่เนินทรวง แต่ไม่สามารถถอดออกได้ และไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร เข้าสิ่งเธอ ทำให้ซินเดียหัวเราะออกมา <laughs> อีธาน นี่มัน คุณมัน <laughs> เขาหรี่ตาลงเล็กน้อย ก้มหน้ามองดวงหน้าหวาน หัวเราะไปถึงดวงตาจนพาวระยับ มีน้ำรื้นห่างตา นี่เดียหัวเราะผมงั้นเหรอ หัวเราะอีธาน <laughs> ไม่หัวเราะได้ไง ดูสิ เป็นผู้เชี่ยวชาญจริงหรือเปล่า แค่ถอดเสื้อผ้าผู้หญิงยังมีปัญหา คราวนี้คิ้วเข้มโก่งขึ้นสูง แม้ว่าเขารู้ดีคำพูดที่ซินเดียเอ่ยขึ้น เธอเพียงล้อเล่น และน่ารักดีเวลาเธอหัวเราะจนตาหยี แต่มันยังทิ่มเข้าไปยังอีโก้เพศชายอยู่ดี จึงจัดการดันกายสาว จนแผ่นหลังชนผ้าม่านประตูระเบียง อยากรู้ไหมว่าผมเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับไหน ไม่อยากรู้เลยสักนิด โกหก ก่อนจบเรื่อง ผมจะถามใหม่ว่าเดียให้ผมอยู่ระดับไหน
ต้องการซื้อ Ebook หรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด NC สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ แล้วพบกันในตอนต่อไปกับช่องฟังนิยายรักพริมริน